กดตัว L
แล้ว
L บนสุดอะ
พี่เต๋าโบกมือหน่อยพี่
<laughs> โบยังไงล่ะครับอยู่
<laughs> แล้วดูแล้วดูผมนะเจ็บเจี๊ยมวะ
แล้ว
นั่งแบบเด็กแบบแบบ
เจ็บเจี๊ยม <laughs> พี่พี่จะพาหนูไปไหน
เด็กขอติดรถไปด้วย
อ๋อคลิปผมเองคลิปผมเอง
อ๋อเอ้าแล้วมันดีได้ไงวะ
ผมดูในโทรศัพท์
ดีได้ไงวะ
ผมดูในโทรศัพท์
อ๋ออ๋อ ทุกคนคิดเป็นหมูหลอนปะวะเฮ้ย คิดเป็นหมูหลอน
อุ้ยเต้เต้เฮียเอ้ยเต้ช่วยด้วย
ตับอะไรอ่ะ
เอาอะไรอ่ะพี่เต๋า
ตับอะไร
เอาอะไรอ่ะพี่เต๋า
มันพี่วิ่งชนมันไปต่อยกูยับเลยตัวมัน
ไอ้เฮียนี่ไอ้ต่อยพี่กูไอ้สัตว์ไอ้ต่อยไหนเอาไอ้เหี้ยกูเอาทุกตัวเลยตอนนี้
เฮียโคตรปั่นเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจ
เต๋า
เพราะมันมาโดดใส่เลย
ได้มีเล่มเดียวนะ
เออพี่ไม่อยากยิงปืนในเมืองอ่ะเดี๋ยวตำรวจจับ
สวยมาก บรรยากาศสวยมาก มันมาแล้วแหละข้างหลังเราอะสวยมาก ขอชื่นชมก่อน โอ้ย
ยิงกูแล้ว
พี่เต๋าผมว่าต้องปืนแล้วว่ะ
Yes, Daddy.
เฮ้ยมันปามันปลายนี่ใส่
เฮ้ย
พี่หยุดขี่ม้าทำไมอะ ไอ้บ้าพี่หยุดขี่ม้าทำไม
พี่ไม่ได้หยุดเลย
เฮ้ยมันปามัน ปลายนี่ใส่ เฮ้ยเหล้าพังหมดแล้ว
เอ้าเหล้าไม่เป็นอะไรเลยว่ะ
โอ้พวกมึง มึงก็มาดิ มึงก็มาดิไม่เก่งหรอกแต่เอาอยู่
เออพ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 อโอ้ย
แต่เดี๋ยวแม่งยิงม้ากู
เต้ก็ต้องเอาม้าเต้ไปจอดแล้วขี่ม้ามันดิขี่ม้ามันถ้ามันจะยิงมันก็ยิงม้ามันเองอะ
สวย
ติดว่ะติดว่ะเฮ้ยลดแล้ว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 
มันชื่ออะไรนะ
อ่ารูทได้แสดงว่ามันออกจากเซิร์ฟไปแล้ว
อ่า
นี่มันผู้หญิงเนี่ย
แตกใช่ผู้หญิง
เรียบร้อย ขออนุญาตฮะศพยังอุ่นอยู่ขออนุญาตฮะ
เหยียดเก้ ยังไม่ตายพี่ต้นเออเพิ่งตาย
ศพยังอุ่นอยู่พี่ขออนุญาตก่อน
อ่า
เฮ้ยพี่เต๋าหน้าสวยด้วยเนี่ยพี่ยิงไปได้ไงวะเอากูนี่หว่า
มึงไอ้เต้มึงยิงเดี๋ยวก่อน มึงยิง แหม่โทษเต๋า
กดตัว L
แล้ว
แล้วบนสุดอะ
พี่เต๋าบกมือหน่อยพี่
<laughs> โบยังไงล่ะครับอยู่ กดตัวไหนอะ บุกมือตัวไหนวะเต้ เทลคิว
ใครอ่ะ
เอ้ากูตก
ไอ้เต๋าไอ้เต๋า
ตัว
ไอเต้ไอเต้ก็อย่างรั่วเลยเมื่อกี้
กูเลยจะเชื่อ
และไอ้เต๋ามันทำอะไร
ชิบหายแล้ว
ไอเต่ากระโดด ไอเต่ากระโดดล็อกคอกิ้งลงเสาไปเลยเลย
ไอ้ช้างไม่ดูเลย
กู
ไอ้เหี้ย กูจะรั่วไอ้
ไอ้เต๋าตัวคอนเทนต์จริงเลย
เหี้ยคือข้างหลังไม่เป็นหน้าผาไอเต่ากระโดดโฉบไปยันทะลุลงข้างล่างเลย
ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยข้างหน้าเป็นผาไอ้บ้า
ไม่คิดว่ามันจะทะลุไง เต้อัดไป
อัดเด พี่น็อกพี่น็อกยกตูดนะพี่พี่นั่งทับกลางลำผมอยู่พี่
นี่มันนั่งนี่มันยาวขึ้นเลยวะเต้
<laughs>
สวยพี่สวย
ตายระวังตายระวังตาย
สวย
ดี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  เต้ลงเต้ลงลงกับฉันไอ้เต้ลงกับฉัน
ลงไม่ได้พี่ลงไม่ได้ลงไม่ได้
ชาร์จแล้วบอสโดนชาร์จแล้วที่เหลือฆ่าให้หมด ตอนที่โดนมัดอยู่ห้ามฆ่า
อ๋อโอเค
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เต๋าโดนเต๋าโดน
ผมล้มผมล้ม
ไอเต่าล้มอย่าอย่า
ยิงฆ่าให้หมด
ดึงไอเต่าเดี๋ยวตายเฮ้ยเอสเนี่ยพี่เห็นปะขอไอเต้เวลอัพเนี่ยเวลหกในเรื่อยพี่วิ่งเข้าได้เลย นั่นแหละต้องต้องใช้พวกมีดพวกหมัดอะแล้วไปยิงเรื่อยเลือดมันจะเยอะแล้วมันจะ
เอ้ย ไอ้นี่ใครอ่ะอ้าว
อ้าวตาย
ไม่ต้องแล้วตายแล้วง่อยไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ มาติดอยู่ในรถเมื่อกี้
<laughs> พี่แบงค์เหรอ
นั่งสบายนั่งสบาย
แล้วดูแล้วดูผมนะเจ็บเจียมวะ
แล้ว
เออ
นั่งเหมือน
เห็นแล้ว
นั่งแบบเด็กแบบแบบ
เจ็บเจียมพี่พี่จะพาหนูไปไหน
เหมือนเด็กขอติดรถไปด้วย
ถึงยังถึงยัง
ชิบหายแล้วรถ bounty hunter พัง
เฮ้ย เอ้ารถพังรถพังไอ้นี่นะ เขา
บอสหลุดนี่ไงไอสัตว์
เอาม้าธรรมดาไปเลย
เออ
เรียบร้อยไอ้เต่าโซนเดียว ตาย
นี่ไงสัตว์เอากูไปตบม้าทำไมเนี่ย
พี่ตบไม้ทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ต้องขึ้นม้าก่อนแล้วพี่ค่อย
เฮ้ยพี่พี่พี่ไอ้นี่ใครอ่ะมันจะไปปากโป่งปะ
ไม่ไม่ไม่อันนั้นเป็นคนธรรมดา เจเจเราจะเราจะตบมันยังไงนะ
เอ้า มึงถุยน้ำลายใส่กูเฉยเลยมึงถุยน้ำลายใส่กูเฉยเลย
ฮะ ไม่ถ้าจะตบมันต้องอยู่บนหลังม้าแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าจะให้มันน็อกคือต้องเอามันวางที่พื้นแล้วเอาเดินไป
อืม พี่เต๋า
ฮะฮะ
ใกล้ๆหัวมันแล้วก็เตะ
มันถุยน้ำลายใส่ผมเว้ยผมลงลากลงมากระทืบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขับเดี๋ยวขับเอาไปส่งก่อนแล้วกัน ไปพี่ เต้รอแถวนี้แหละ
ได้
เอาไปส่ง
โอ้ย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 
เอามันขึ้นหลังม้าเอาศพขึ้นหลังม้าตัวนั้นมันตายแล้ว
อี
ตายพวกนี้มันอ่อนแอจัด
ไอ้นั่นตื่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นฟื้นไอ้นั่นฟื้น
นั่นลุก ลุกลุกได้ไงวะ
ไม่ไม่ได้ฆ่ามันต่อยมันสลบ
ไอ้พอเต้มันจะตายจะมันตายเออพอแล้ว
มันไม่ใช่บอสพี่เป็น
บอกบอก
มันไม่ใช่บอสบอสอยู่ที่นู่นอยู่
ตัวคนธรรมดา คือทีมงานเนี้ยหาเรื่องกันทุกที่เลยรีบเอารีบเอาบอสมาส่งก่อนแล้ว
เฮ้ยมันยืนอีกแล้วมึงจะชักปืนเหรอลุง
ก็เอาเชือกมัดมันดิ
กด F อะเออแท็บอะ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยโห โหดเกินกู
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
อือ
โอ้เอาตีนยันหน้า
เอาเชือกมัดมันหน่อยเชือกมัดมันหน่อย ไหนยังไงนะ อะ
เดี๋ยวมันดิ้น
พี่น้องพี่เดี๋ยวพี่ปาดคอมัน
เดี๋ยวมันดิ้น
ไอ้นั่นมองอะไร
อู้
ร้อยเอาชน
อ่ะ คนไปทางม้าเลยเอ้า
พี่น้องโดนหมาดีด
ความวุ่นวายนี่มันคืออะไรเนี่ย
คอหัก คอหักตายเลยเอ้ย
ว่าตายเลยเหรอไม่มั้ง
ยังอยู่เปล่า
ไม่ตายไม่ตายยังอยู่ยังอยู่มัดก่อน ผมดึงมันลงรถเฉยๆ พี่น้องกูโดนหมาดีดหน้าทิ่มเลย
เอาเชือกหลุดมือ
เออพี่เต๋าผมว่าไอ้นี่มันไปแล้ววะผมผมรุนแรงไปหน่อยพี่
ไม่เป็นไรบอสมันยังอยู่นอนอยู่นี่บอสมันตายแล้วตัวเนี้ย
ไม่ได้แถวนี้ใครผ่านเราจะปิดปากให้หมด
ปะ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 ไปไปเอาบอสตัวสุดท้ายกัน
ไปไป
กูตกไม้แกกูปลดไปกับเขาอีกแล้ว
อยู่ในตี้สี่ยังไม่ได้เข้าตี้คนหนึ่งเป็นห้าคนครับ
อยากจะร้อง
ใครเนี่ย
เดี๋ยวผมต้องไปขยายเต็นท์ก่อน
เอาเต้ดิ ไอเต้ ไอเต้มาไปไหน
ฮะผมเน้นวิ่ง
โอ้เรียบร้อยสอยกูแล้ว
เว้ย เรียบร้อยใคร
แบงค์
มาลอย
มาไวกว่าเว้ย
ไม่เกี่ยวดิว่าไวไม่ไว พี่ยังไปสนุกกับเวลฟาร์ม
เฮ้ยอย่ายิงนะอย่านะอย่านะตัวนี้ขอ
เลยมันไม่ได้ไปแจ้งตำรวจ
เฮ้ย อ้าว อ๋อโอเคลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเฮ้ยอย่าใช้ปืนดิอือ
โอเค
อ้าวตายเลย ไม่เป็นไรตายก็รู้
ว่า
เฮ้ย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  ลงมานี่ เอ้ยจะใช้ปืนทำไมอุ้ยอุ้ยมันหลบอ่ะ
ว่าไง
เออ
เจเรียกตะเกียงยังไงอะเจ
ผมกด E
มา
โดนบอลตายตาย
ประเด็นคือพวกยืนอยู่ข้าง ปึ๊บ
พี่เต๋าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้รู้ศพเลยพี่จ่ายมาห้าสิบเงิน
เสียใจด้วย
จ่ายมาห้าสิบเหรียญเดี๋ยวนี้
เอาเป็นเอาเป็นพี่เลี้ยงเหล้าแล้วกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาชอบเงิน
ลงไปลงไปแล้วไปลงไปที่บาร์ แล้วไปหาอะไรดื่มซะ
ชอบเงิน
ให้ชื่นใจ
ในบาร์ควักปืนได้ปะ
ไม่ได้เสียใจด้วย
เรียบร้อยพี่แบงค์กูกลายเป็นบาร์เทนเนอร์ไปแล้ว
พี่แบงค์ขอแก้วนึง
ครัวคืออะไรวะ
กินไปดิ
ไม่โหลินลินลินโอ้ย
สะใจแท้วะ
ไม่พอนี่พี่ต้นเดี๋ยวผมเอาให้พี่โอ้ยพวกเรานี่มันแก๊งอะไรกันวะเนี่ย
เอ๊ะเอาเลยพี่ มึ <laughs> งเอาให้มึงจกอยู่คนเดียวเลย
อ่ะ
เอาไอ้พี่ต้นเนี่ยหมดแก้วพี่
ได้ได้ กูเออ
เต้มันสไลด์ได้เต้มันเลื่อนมาทางซ้ายแหละ
เรียกไงวะ
เรากดแล้วเลื่อนซ้ายเออ
อ๋อ
มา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  เอ้ยมามาจัดมาจัดมาจัดมา
จัดไปพี่จัดไปจัดไปเอาไว้แล้วเนี่ยนะ
กู กูยืนตรงนี้ให้ตรงนั้น
จะได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่ใหม่ใหม่
เอา
อ่าว่า
เอาอะไรแหละแดกให้หมดทุกแก้วแล้วแหละบนโต๊ะนะ
ได้ได้มาโดบเขาให้โดบอีโดบ
อุ้ย มันนึกกินด้วยพี่
อ่าผมก่อน
self service เออ โอ้ย self service
แดกแม่งสามสี่แก้วอีนี่เปียบอีนี่เปียบ
เว้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนะให้แม่งไอ้หน้าแม่งเปรี้ยวแล้วว่ะ
ไอ้หว่าเปรี้ยแล้ววะพี่ ผมเปรี้ยแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย
อะไรล่ะ
ขอหน่อยดินะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไปตั้งหลายแก้วซื้อไปจากกู
พี่ต้นแป๊บพี่ต้นแป๊บนึง
ก็คนยืนอยู่ตรงนี้ดูดิ
ไอ้เอาไปพี่ กินได้เลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกู
เอาแล้วเรียบร้อย
เมากู
กึม อีก อีกแก้วได้ไหมได้เห็นไหมได้เห็นไหม
เอ้ยเงี้ยพี่พี่ต้น เอาอีก
อย่าไปยอมเออไม่ได้อย่างนี้ดิ
อย่าไปยอมไป
กูเหลวแล้ว กูเหลวกูสู้กูสู้แล้วกูเหลว
สู้ สู้กูดิเอาให้เหลวไปเลย
เฮ้ยไอ้นี่พี่สู้อยู่แล้ว เฮียตัวตัวกูเหลวเป็นน้ำเลยเนี่ย
แต่มันได้อย่างนี้
เหลวอย่าเหลว
มาไม่เอา
เฮ้ย
มา
เฮ้ยพี่ต้นเอาไป
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ใครคนนี้ใคร
เออมา
เองน้องเอง
ได้แล้ว ไปเอาไปเอาไปเอาไปกูเหลวเลย
ไอ้เหี้ยกูสู้กูสู้บอกแล้วกูสู้เออ
กูเหลวแล้ว
เละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
เลเวลห้าพี่
ไอ้เหี้ย
ได้ที่แล้วไปเต้นรำ
ไม่เป็นทรงแล้วกู
พี่ต้นไปเต้นไปเต้นกันหน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้เหลว
ไม่เป็นทรงแล้ว
เอาให้เหลว
ไอ้เหี้ยตายกูตายยกกูตายไปไปไป
มันไม่ถอดผ้าปิดปากมันกินได้ไงวะ
ต้องอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟเสิร์ฟใครได้บ้างวะ
คือในโกแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยว ไอ้คนเสิร์ฟก็เมาตกไป
ได้เลยพี่ต่อเลยนะ
ฮะ เออ
เออเหนียวจัด
นี่เอานี่เอานิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเข้าโต๊ะแล้วนะเนี่ย
ขี้เมา เอ้ยเต้นไงอ่ะเต้นไงอ่ะ
เออ
เออเออกดอาค้างมันจะเต้นเต้นจืดๆหน่อยแล้วแล้วพอมันคลิกพอมันขึ้นคลิกซ้ายปุ๊บก็คลิกคลิกให้ทัน
บอกหน้าก่อนนะ
มันจะมันจะแบบมันจะมีท่ามีลีลา
เฮ้ยไปให้สุดซอยเฮ้ยเอ้ย
เออเออเออ
เออ
ไม่จืดเลยแต่ละคน
เดินเอียงหมดอะ มาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยเละ เอาก่อนก่อนก่อน
เอากอดกันเฉยเลย
แม่งดูไม่จืดเลยแต่ละคน
เอาไอ้ตบหูกูเฉย เอา กอด
พวกกัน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  ตามไป
กอด
ไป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 
จะกอดกูให้ได้ใช่ไหม
กอดมันหมดเลยตอนเนี้ย
กอดหมดไม่สนนักดนตรี พอก่อนอีกมากอด
จบจบจบ
ปิ้นเลย ปลิ้น
เต้น
นี่โดนตีโดนลิขสิทธิ์ปะวะเนี่ย
ไม่น่าโดน
ไปแค่นี้ทำนองอะ ไม่มีนักร้องน่าจะไม่โดน
เออนี่นี่โชว์เต้น โคตรดีอ่ะบรรยากาศดีมาก
เอาอีกเอาอีกมีเพลงอื่นไหม
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยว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 พี่น้ำมันน้ำมันจะหมดพี่เติมก่อน
<laughs>
ครับ
อะไรไว้สองคน
ของเก่ายังเป๋
น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดเติมก่อนเติมก่อน
ของเก่ายังเป๋
เชียร์อ่า
ตรงนี้มีทัวร์แล้วก่อนนี่มุมนี้ต้องกับแก้มแล้วล่ะ
Yeah yeah
โอ้โห
กับแก้ม
เต็มคาราเบล
เปียบ เปียบ
เฮ้ยมีกับแก้มด้วยเหรอ
เปียบไอ้เหี้ยด้วย ไอ้กับไอ้กับแก้วกับแก้มเว้ย
กับแก้มกับแก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะ
ไอ้ไอ้
ไอ้ยับเลย
ไอ้ไอ้ ไอ้ได้เหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยมแล้วเป็นแบบต้องเดียวให้ ตกไหนอ่ะกับกินอ่ะ
นี่ โอ้
แก้มหน่อยแก้มหน่อยสวย
ลินมาเลยพี่ รับจบเอง
ได้เต้เนี่ยด่าคนเหี้ยเลยด่าเป็นคนห้อยเลย
เดี๋ยวก่อน อันนั้นมันอันนั้นกาแฟใช่ไหมน่ะร้อนๆมีควันอ่ะ
เอ๊ะ เอาไป
เฮ้ย
เชียร์ เชียร์
เนี่ย
ไป สักหน่อยได้ที่แล้ว
นี่นี่นี่กาแฟ
สูบบุหรี่แป๊บเว้ย
อ่า
กอดกันมั่วซั่วไปหมดเนี่ย งูแท็กนะ
โอ้ย <laughs>
ตบแบบ double kill เว้ย
เดี๋ยวไม่ทันกระโดดแก้วตกก่อน